ฝาใช้
ถ่ายรูปน้อง
ฝาใช้ใช้ ใช้ฝาใช้ ใช้ฝาใช้ เอาใช้ฝาเอาไงเอาไง เอาไงเอาไง คิดถึง ไม่ได้เจอกัน ยี่สิบชั่วโมงคิดถึงจังเลย ใช่ไหมลูก ใช่ไหมครับลูกสาว อ่ะ อ่ะใช้ฝาใช้
น้องน่ารักเหมือนพี่
ใช้ฝาใช้ ใช้ฝาใช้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  ข้ามตรงไหนข้ามตรงไหน อืมข้ามตรงไหน เลี้ยงง่ายมากเลยต้องต้องต้องมาเอากล้องเอา อ่ะอะไรครับพ่อจ๋าเอาไง อ่ะใช้ฝาใช้อ่ะ อะไรไง อ่ะใช้ฝาใช้ ตบมือตบมือ
ตบมือตบมือค่ะ
ซบยังไงซบยังไง นอนซบพ่อจ๋ายัง ยังไม่เห็นนอนซบพ่อจ๋าเลยนะฮะ เห็นตอนตอนอุ้มเขาเนี่ยเอาซบพ่อจ๋าไง ซบหน่อยค่ะ
ซบหน่อย
ซบพ่อจ๋าหน่อยค่ะ
อ่ะซบพ่อจ๋าทำไง
พ่อจ๋าทำไงคะ
โอ้ไม่ซบด้วยเหรอ
ไม่ซบ
ไม่ซบหรอกไม่ซบหรอก อ่ะซบยังไงซบยังไงซบยังไงอันนี้เขาเรียกว่าซบเนี่ยอันนี้ว่าซบลูก เนี่ยซบ อ่ะซบยังไง ไม่มีไม่มีใครว่าเนี่ยปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัย อืมชื่นใจชื่นใจเนี่ยเรียกว่าชบเนี่ยเรียกว่าชบ
ชบชบ
เข้าใจไหมลูกอืม อืม อ้อนมากเลย
อ๋อ
มาถึงปั๊บอืมต้องซบก่อน
ต้องซบ
ต้องอุ้มให้ให้เขาซบอ่ะ
ต้องซบ
เขาอุ้มปั๊บเนี่ย เขาก็จะซบเลยต้องให้เขา ประมาณสักสองสามรอบเดินสักสองสามรอบอ่ะ ให้หาให้หายคิดถึงก่อน ใช่ไหมลูกแม่ขยี้นะแม่ขยี้นะลูกนะ
ไม่ใครได้นี่ หนึ่ง
ขี้อ้อน
วันนี้ใครอ้อนแม่
ขี้อ้อน
อย่ามาใส่ร้ายลูกสาวพ่อจ๋านะคะ
แย่งตำแหน่งไปแล้ว
นะ ห้ามใส่ร้ายลูกสาวพ่อจ๋าใช่ไหมลูก
ชุบ
ชอบ
ชอบซบเนี่ยเวลาอุ้มเขาจะชอบซบผมมากเลยอ่ะ
ชอบ ชอบ ชอบซบมาก
แต่พ่อจ๋าก็เจ็บตรงนี้นะตรงนี้พ่อจ๋าบวมหมดเลย แล้วพอจากอ้าเนี่ยโอ้โหมันจะเกร็งเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะ
ชอบซบ
อ่ะ
ชอบซบ
อ่ะให้ซบก่อนให้ซบดีกว่าให้ซบดีกว่าให้ซบดีกว่า
ชอบ ชอบซบนะครับ
อืมเอาไงดี เอาไง
ชอบ ชอบ
แกงกระจานครับว่าฝนตกหนักแต่ตรงนี้ไม่ตกที่บ้านก็ไม่ตก
ซบ ชอบ ชอบซบ
แต่เขาอุ้มนะพ่อจ๋า
ชอบซบครับ
ซบไม่ให้คุยกับใครต้องพูดกับเขาคนเดียวก็ไม่รู้นะว่ารู้ได้ไงว่าพูดกับเขา ใช่ไหมลูกฮะใช่ไหม
ทูจ้าด้วย
ใช่ไหมลูก
ขอบคุณค่ะก่อน
นี่ เดี๋ยวบอกว่าอุ้มปั๊บไม่เอาเลยเหรอครับ เอาไง เอาไงลู ฮะเดี๋ยวกลับบ้านแล้ววันนี้วันนี้วันนี้ได้เลิกกลับบ้านแล้ว
อืม
วันนี้ได้เลิกกลับ บ้านพ่อจ๋ามาก พระได้เลิกกลับบ้านแล้วมาอยู่นี่หลายวันแล้ว แล้วพระสายกลับเที่ยวไปไหน
กลับวันนี้ค่ะ
อ้าวกลับตอนกี่โมงอ่ะ
ตั้งแต่ตอนเย็นค่ะตอนดึก
ขึ้นรถตู้เหรอ
ดึก น่ากลับพรุ่งนี้เช้าแหละ
รถตู้อ่ะ
กลับเองไปส่ง
เอง ตรงที่ไหน
กรุงเทพค่ะ
อ้าวพรุ่งนี้ต้องไปศาลนะ
ก็เดี๋ยวกลับคืนนี้หรือหรือส่งรถตู้ก็ได้ค่ะได้หมด
อ่ะยังไงจัดการ อ่ะซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้าย ชอบให้อุ้ม นะแล้วก็จะคอเคลียร์อยู่บนหน้าอกอ่ะทุกคน เขาเรียกว่าอยู่เป็น ลูกสาวพ่อจ๋าอยู่เป็น
ไปเก็บกับตา
เนี่ย ไม่เอาอะไรเลยถ้าได้อุ้มแบบเนี้ยอุ้มอย่างเดียวพอน้ำลายติดเลือดเต็มหมดแหละ ซบอ่ะ ฮะเป็นไงลูก อะไร อืมดูมือหน่อยเล็บยาวเนี่ยหาที่ตัดเล็บไม่เจอเนี่ยแต่พ่อจ๋าต้องตัดเล็บให้เนี่ย หืม พ่อจ๋าต้องหาที่ตัดเล็บให้เนี่ย ที่ตัดเล็บอยู่ไหนอะ เอาไว้ไหนแล้วลูกหืม
ชบ อาชบทำไง
<laughs> ดอกเดียว <laughs> ซบไปอยู่ไหมเนี่ย นะอาทิตย์หนูอาทิตย์ตัดเล็บไปไหนเอาค่อยๆค่อยๆหนูอาทิตย์ตัดเล็บไว้ไหนครับ ลูกสาวอาทิตย์ตัดเล็บไปไหนเดี๋ยวพ่อจ๋าต้องตัดเล็บให้เนี่ยเล็บยาวเนี่ย แม่จ๋าวางไว้ไหนอะ แม่จ๋าวางไว้ไหน วันนี้วันที่สิบหกแล้ว หวยออกสองสองเจ็ด ซื้อรัฐบาลไม่ซื้อใต้ดินเต็มๆเลย โดนกินเต็มๆเลยถ้าซื้อใต้ดินก็ถูกอะสองสองเจ็ดอะ ทะเบียนรถ ไม่ได้ซื้อใต้ดินซื้อแต่รัฐบาลสองสองเจ็ด สามตัวหน้าไม่ถูกถูกแต่สามตัวหลัง ใช่ไหมลูก ใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ยพอได้อุ้มเขานะเราก็จะอยู่แบบนี้ไม่อะไรเลย ไม่ตบมือแต่ถ้าอยู่กับแม่เนี่ยโอ้ยตบมือให้ตบมือทั้งวันอ่ะ ตบไม้ตบมือเล่นอยู่นั่นแหละแต่ถ้าพ่อจ๋าอุ้มปั๊บโอ้
จะซบอย่างเดียว
ซบอย่างเดียวไม่เอาอะไรเลย
ฟ้อง
ฟ้องถ้าพูดได้นี่ฟ้องละเอียดแล้วว่าใครโกงเขาเนี่ย ใช่ไหมลูก
น้องฟ้อง
ใคร ใครโกงหนูบอกพ่อจ๋าใครโกงหนู บอกพ่อจ๋าดิเดี๋ยวพ่อจ๋าจัดการให้ เจ็บตรงนิ้วเหรอตรงไหน หืม ถ้าอยู่กับแม่นะตบไม้ตบมือเล่นทั้งวัน พอพ่อจ๋าขึ้นมาอกปั๊บเอาแล้ว ไม่เอาอะไรแล้ว ซบอย่างเดียวทีเนี้ยได้เวลาซบนะ จับหนวดแล้วพ่อจ๋า
สวัสดีค่ะคุณแม่จันเพน
จับหนวดพ่อจ๋าดูก่อน หืมทำไม
น้องชอบอ้อนพ่อค่ะ
เอาตบมือเหรอ ตบมือเหรอ เอาไง ให้พ่อจ๋าอุ้มพาเที่ยวอ่ะ รู้ว่าพ่อจ๋าต้องต้องเดินพาเขาเที่ยวเดินมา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  นี่คนอ้อนถ้าซบอันนี้เรารู้แล้วว่า ต้องเดินเข้าเที่ยวต้องเดินรอบๆเนี่ย นะและขอโทษนะถ้าใครได้ได้ได้อุ้มได้กอดเขานะ ทุกคนจะหลงรักเด็กคนนี้มาก ทุกคนจะรู้แล้วว่า หน้าตาคนไม่ได้สำคัญเลย ไอ้คำว่าพิการนะไม่ได้สำคัญเลยคือคุณจะเมตตาและคุณจะรักเขามาก ผมเชื่อว่าทุกคนต้องเป็นแบบผมอะ จากที่ว่าเรากลัวเวลาเราจะอุ้มเขาเรากลัวเขาเจ็บนะเพราะว่า บาดแผลเขามันเยอะใช่ไหมเรากลัวเขาเจ็บแต่พอเราได้อุ้มเราได้สัมผัสเราได้ลูบ ได้กอดได้หอมนะ มันยิ่งชื่นใจมันยิ่งทำให้เราเนี่ย รักเขามาก พ่อจ๋ารักมากเลยพ่อจ๋าบอกเลยใช่ไหม ใช่ไหมลูก จากวันนั้นถึงวันเนี้ย เป็นคนละคนเลยเนี่ยฮะ ใช่ไหมลูก วันนี้รู้เรื่องเยอะเลยเนี่ยเราอะ รู้เรื่องเยอะเลย รู้ใช่ไหมที่พ่อพ่อจ๋านินทาหนูอยู่เนี่ยฮะ รู้ใช่ไหม เอาไงเอาไง เอาโชก <laughs> มองซ้ายมองขวาโชกพ่อ มองซ้ายมองขวาพ่อหนูก็ชกพ่อจ๋าต่อ แต่แปลกนะเด็กพวกเนี้ยเวลาเขาได้ได้ยินเสียงเด็กเขาจะได้กินเด็กหรือเปล่าไม่รู้นะเขาก็จะเล่น ขนาดไม่เห็นนะได้ยินเสียงเด็กปั๊บคิดว่าเด็กเล่นเล่นกับเขาก็ตบไม้ตบมือ
ยิ่งอยู่ยิ่งหน้าเหมือนหมอปลาสมกับเป็นลูกจริงๆเลย
ก็ลูกผมไงครับ อันนี้เนี่ยเอาเอาเอานิ้วเขียนหนวดพ่อจ๋าเลย จักรจีเหรอลูก จักรจีเหรอ ฮะแป๊บเดียวโชบต่อเนี่ยโชบอีกแล้ว
เอาใส่ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง
อย่างเดียวซบอย่างเดียวจะอยู่พ่อจ๋าไม่เล่นนะแป๊บเดียว คันนิดเดียวแล้วก็ซบต่อ
เนี่ยหาที่ใส่ดีๆอย่าใส่นี่พอขึ้นรถแล้วมันเรี่ยราดเลย
ใช่ไหม ไอ้พ่อจ๋านินทาลูกพ่อจ๋าอยู่เนี่ย
หาหาอะไรใส่นี่
พ่อจ๋านินทาลูกพ่อจ๋าอยู่อ่ะอ่ะอ่ะใช้เนื้อมาแป๊บเดียวไปดู ใช้เนื้อมากี่นาทีอะ ดู อ่ะยังไงใช้เนื้อมาไง ใช้เนื้อมาเสร็จโชบต่อ อืม ถ้าใครไม่รักได้ไงเนี่ยลูกเอ้ย ไม่รักได้ไง ขอบคุณทุกคนที่เวลาไลฟ์ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์และมาให้กำลังใจ นั่นแหละ คือสิ่งที่มันทำให้เราใจฟูมากและมันยิ่งทำให้ผมนะขอโทษนะ โคตรรักโคตรเป็นห่วงเขาเลย เป็นห่วงเขามากเลย ใช่ไหมลูกใช่ไหมลูกใช่ไหมลูก นี่แหละครับที่เขาบอกว่ารักแบบไม่มีเงื่อนไข รักที่หาเหตุผลให้คำว่ารักมันไม่ได้ รู้ว่ารักแล้ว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 เราก็ต้องทุ่มเทให้กับเขาด้วย นะเอาโอ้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 แต่ว่าก่อนที่ก่อนที่ ผมได้แต่ผมเชื่อนะว่าเด็กพวกเนี้ยก่อนที่เขาจะซบอกใครหรือเขาจะกอดใครแบบเนี้ย เราก็ต้องทำให้เขารู้รับรู้ได้ด้วยด้วยใจเขาเองว่า เรารักเขา ขนาดไหนเขาถึง รักเราได้ขนาดเนี้ย ถ้าเขาพูดได้เขาคงจะบอกเราว่า หนูรักพ่อนะหนูรักแม่นะ ผมเชื่อแบบนั้นนะเพราะอาการที่น้องแสดงออกอ่ะมันมันหมายถึงความว่า เขารักพ่อกับแม่เขานะ ให้พ่อแม่อย่าอย่าอย่าทิ้งหนูนะในความรู้สึกผมมัน มันคิดแบบนี้มันอาจจะคิดเข้าข้างตัวเองก็ได้ เขาอาจจะไม่คิดอย่างที่ผมคิดก็ได้แต่ผมคิดแบบนี้ เพราะว่า ลูกสาวผมเนี่ยเวลาใครกอดใครอุ้มเนี่ย มันน้อยคนที่เขาจะซบนะ มันน้อยคน ถ้าเขาซบแสดงว่าเขาเนี่ย ไว้ใจเราแล้ว ในอ้อมกอดเรา บางคนต้องใช้เวลานานอย่างผมไม่ใช้เวลานานไหม ผมก็บอกไม่ถูก แต่ถ้าเจอพ่อจ๋าได้ยินเสียงพ่อจ๋าเนี่ย เขาได้ยินเหมือน เหมือนเสียงสวรรค์เขาถ้าในถ้าในความรู้สึกอะ เพราะผมจะไม่เคยพูดกับลูกสาวผมเนี่ยเสียงดังเลย ก็จะใช้โทนเสียงแบบนี้ครับ แต่ว่าถ้าผมไล่ผีอะก็จะเป็นจะเป็นอีกอย่างหนึ่งหลายคนบอกว่าโอ้ยเวลาอยู่กับลูกสาวคนละ คนใช่ยอมรับว่าคนละคนเลย เวลาอยู่กับเขาเนี่ยเราจะต้องสอนหนึ่งสองสามและพูดจาแบบ ไม่กระโชกโฮกฮากไม่ขึ้นเสียง เป็นเสียงค่อยๆแบบที่ทุกคนได้ยินเนี่ยทุกคนไม่ต้องตกใจนะนี่คือหมอปลาตัวจริง ในเวอร์ชั่นที่เลี้ยงลูกสาว ผมไม่เคยแบบเลี้ยงลูกสาวแล้วใช้ คำพูดที่มันรุนแรงไม่มีไม่มี ไม่มีเลยเพราะเรากลัว ว่าเสียงเราไปกระทบกระเทือนเขาแล้วแล้วทำให้เขาเนี่ยกลัวผม เลยไม่กล้าเลยไม่กล้า ยอมนะตอนนี้ยอมยอมทุกอย่างเลยยอม แต่ผมไม่ได้เปลี่ยน character หรอกคือเพียงแต่ว่าพอเราได้รัก พอเราได้อุ้มเขาเราได้ดูแลเขาเนี่ยมันทำให้เราเปลี่ยนแปลง ใช่ไหมลูก เพราะพูดแรงๆเดี๋ยวหนูก็ร้องใช่ไหมลูก อะไรลูก ใช่ไหมลูกสาว ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ โอเค